เฮ้ยไอ้เกินโอ้เกินเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนนี่ไงเกินโอ้โหไม่กอดโอ้โอ้เกิน
Leave me alone.
เฮ้ยไอ้สวย
A mouse has been rescued.
สวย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 
The mice
อืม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 ปีศาจทัพมันหายไปไหนของมันวะเนี่ยงงเลยปีศาจทัพอยู่ไหนอ่ะ
A bot mouse is on site.
โอ้ยโอ้ยสี่ก้อนตึงๆโอ้ยห้าก้อนตึงๆไม่แบ่งใครเลยเว้ยโอ้โห
You've pushed through a wedge of cheese.
โอ้ ไอ้สวยโอ้โหสไป
Yeah, boy.
ว้าว
The mice have picked up some cheese.
เอ้ยอย่างได้สไปร์ไม่อย่างได้
Through two wedges of cheese.
ไม่รอดหรอกปีศาจทัพระเบิดวาร์ปพีชีพเออเรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อยโอเค
Has been eliminated. The mice have picked a mouse has been rescued.
อ้า ยโอ้แม่งเอ้ยเกินจอดนี้แม่งเกิน ระเบิดวาร์ปพีชีพอ้าวยังเศษแก้วโอ้ยโอ้จบเลย
The mice have picked up some cheese.
จบเลยเศษแก้วจบเลยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเลยเย้โคตรสวยจริงช็อตเนี้ยโคตรสวย เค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  ไอ้สวย ไอ้สวยสวยสวยเป็ดแม่งเป็นใจชิบหายทุกคนตาเนี่ยโอ้โห หืมจุกจุกเจ็บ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 จุกจุกบอกเลย เฮ้ยตายเองเฉยเรียบร้อย โอ้เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย ไปไวเกินเร็วดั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 นเร็ว อันนี้ไม่ได้แกล้งนะอันนี้ไม่ได้แกล้งจริงๆนะอันนี้เปล่าแกล้งอันนี้เปล่าแกล้งอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆมาเปล่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงจังเลยกันหมดเดี๋ยวจะตายกันหมดเดี๋ยวจะตายกันหมดไอ้เหี้ยมันอยู่กันเดิมหมดเลย
โอเคโอเค เชื่อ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 
เฮ้ยดีทางเร็วเร็วเร็วทางกันแยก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 รวมกันเราอยู่ไม่ไม่ไม่แยกกันแยกแยกกันตายเดี่ยวรวมกันตายหมู่
ไปหาแมวนะไปหาแมว ไม่ อย่างนี้ใช่อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เอ อ ไปเลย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 
อะไรไหนบอกผม
เออสายตายาวสายตายาวเราต้องการสายตายาว
โอเคโอเคโอเคถ้าเกิดผมกินแล้วเป็นตัวใหญ่อะ
Move out and grab cheese.
ไม่มี ทางเทพเจ้าแห่งยาสุ่มบัฟอยู่นี่ละ
ไม่มีทาง ไหนไหนไหน
เออ ผู้ผู้เชี่ยวชาญด้านยาสุ่มบัฟ
นั่นไงพี่ ผมได้ตัวใหญ่
เออจบแล้วจบแล้ว มันไม่น่าเป็นไปได้นะ
แมวเขา หรือเปล่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เห็นโดนแมวตีเลยวะ
แต่ให้ก่อนอุ้ยตาย
A wedge of cheese has been pushed through.
แมวตายแล้วแมวตาย แมวตายแล้ว
A mouse has been caught.
อ่ะเรียบร้อย เกิดมาเก่งนี่มันลำบากจริงๆเลย
อุ้ย ยอมเลยได้ปะล่ะ
ไอ้ดีมข้ามหัวไปโอ้โหโยนข้ามหัวเพื่อนโอ้สุดยอดเลยอ้าว
โหดเกิน
อ้าว ไอ้อาร์ตอาร์ตอาร์ตโอ้
อุ้ยโอ้โอ้แปลกแปลก
ยกูก็โดนกูก็โดนกูก็โดนโอ้
เอาแปลกแปลกแล้วเริ่มแปลกแปลกแล้วเริ่มแปลกแปลกแล้ว
แม่งโดนหมดโดนหมดทีมเลยโดนหมดทีมเลย
โดนหมดเลย โดนหมดเลย
ไอ้ยันเรามากองกันหมดเลยเยี่ยมเลย
เอากองกันสามตัวเลย
เยี่ยมเลย
帮小精灵吧。
อ่ะเฟรมไม่ว่างเหมือนกัน โอ้ยกระทิง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกระทิงเคลียร์ไปละ สวย สวยอาร์ตมันบังให้อาร์ตมันบังให้อาร์ตบังให้
สวยครับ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 
เฮ้ยอาร์ตมันบังให้สวย
สวยขอพักหน่อยพักเวิร์ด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 
ได้ได้ได้
ไม่ใส่กำแพงหนาไปหรอวะ
ดีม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  ลงมาก่อน
ฮะ โอเค
เออไป
帮帮小精灵吧。
ไปเดี๋ยวเฟรมตามไปเดี๋ยวเฟรมตามไปเฟรมไปละเฟรมตามไปละเฟรมตามไปละมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฟรมมาช่วยละ
Please forgive me, little mouse.
โอ้แม่งอย่างได้ อย่าเก็บเยอะเดี๋ยวเจอแมวโอ้คนจริงจุ๊แมวเออจริง
จริงเนี่ยผมมาหาแมวเลยเนี่ยอันเนี้ย
เออเฟรมอยากเจอแมวมากเลยเนี่ยเออ
แมวอยู่ร้านหน้าบ้าน
โว้ยมาเลยมาเลยหลับตาเดินโชว์ยังไม่โดนแมวตีเลย
ไหนโชว์หน่อย
เฮ้ยไอ้แมวปุ่มค้างปุ่มค้างปุ่มค้างหลบแบบ pro player ไอ้ดีมเฮ้ยหลบแบบ pro player
อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกินได้เปล่า
เฮ้ยหลบอ่ะ
เฮ้ย โปรเพลเยอร์
ดีมดีม ไอ้มันอ่านี่ไง
เฮ้ย
pro player
เฮ้ย
โยนเกม
เฮ้ย
ไอ้พวกโยนเกม
ไม่ได้โยน ใครตายอ่ะคนนั้นโยน
ประหยัดปืนก่อน ไอ้อาร์ตนิ่งไปละ
เปิดอาร์ตไปสามคนก็ชนะได้
A wolf
ไม่ได้แล้วดิ
ฝืนอะมันจะฝืนดันกันอยู่แตกเลย
A mouse has been tagged to a lock.
ถึงกับภาพอย่างดี เลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ร่างแยกมันไม่ยอมสกัดไม่ยอมหนีไปจาก เฟรมเลยวะดีม
Watch out for mousetrap.
ใช้ A Power Mirror
อ๋อ
มันต้องใช้สายเสียงนะแต่ว่า
เฮ้ยใครมันเล่นระเบิดโอ้ย
แต่เดี๋ยวผมซื้อ capture card ใหม่แล้วไม่เป็นไรทนสักนิดนึงนะทุกคนนะ
ใช่ เออระเบิดใครเนี่ยโอ้ยจะบ้าตายเออ
ทนก่อนนะ ปรากฏเป็นยาร้องหนไม่ได้ยาตาแดงนี่ร้องไห้นะ
มั้ง เดินไปพิสูจน์ดิเดินไปพิสูจน์
Move out and grab
นี่ผมเชื่อว่านี่คือยาตัวใหญ่
แต่เฟรมมีสายตายาวอยู่
กินด้วย
ไม่สายตายาว
จริงด้วย จริงด้วยว่ะ
เออจริงเฉย แต่แมวแม่งไล่โหดจริง
โดนแปะ
เคเค เคอุ้ยเกือบตาย ไปละเฟรมหนีละวิชาระเบิด FallDy พีชีไปละเมื่อกี้ตอนนี้ไม่ไหวละ อาร์ตมันรู้เรื่องไหมเนี่ย ดีมเล่นยาวเลยดีมเล่นยาวเลยเฟรมจะดูทรงให้ยังไงก็ไปถึงสองเออแมวแมวมันไปละเฮ้ย what <laughs> ไอ้อะไรวะ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ